อีน่ายกจะเป็นงานได้เราจะเป็นงานทีนี้แน่ รับบ่อชีแล้วมันไม่ออกดีกาดอยได้โลอาตูหัวหน้าแน่ มาจอดรับเพื่อนก็ดูรับบ่อไม่ต้อยยังไม่เจอเราอยู่หลานหรออ่าบูชาที่สถานเดิมงานมาขารับบ่อกันเดียวเรามา
เดี๋ยวอ้อเดี๋ยวอ้อ
แน่ ส่วน
ไม่ยังสิล่ะ
ดูพยาภัยแล้วเกิดแต่หน้ารับบ่อยเพื่อจีแล้วเยอะมาเล่านี่เยอะแม่ตัวเนี่ยต้องหอยแน่มาที่เกิดแต่หน้ารับบ่อยเพื่อล่าใช่ไหมต่อจากสาวได้เนี่ยมาสัญญาที่เราที่เนี่ย ก่อนเราเลิกเกิดแต่หน้านี่อาอยากจะแต่หน้าของยืมมาเยอะมามาเสือเราคนเนี่ยอีแม่อ่ารับบ่อมือต้อยยังไม่ดีเราเนาะ
อาจจะไม่ได้น่ามามาย้อนดูหรอมามาก็จ่อไว้หน้า แค่ผาขา ก็จ่อแล้วหรอ ถ้าผาขาแล้วคนหน้าแค่ผาขาหน้าแล้วมาพูดแต่แบบนั้นเลย